สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเมนูแหนมผัดไข่ เมนูง่ายๆแต่อร่อยลงตัว วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่น้ำปลากระเทียมพริกแดงต้นหอมน้ำตาล แหนม น้ำมันหอยผงนัว ต่อมาจุดแก๊สใช้ไฟกลางตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำกระเทียมสับลงไปผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ กระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว นำไข่ไก่ที่เรา เตรียมไว้ลงไปผัด ตามด้วยแหนมที่เราหั่นเตรียมไว้ ผัดไข่กับแหนมให้เข้ากัน ต่อมาก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับก็จะมีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงนัว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เมนูนี้แหนมเขาจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยลงตัวเลยทีเดียว ผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วตามด้วยพริกสด ต้นหอม ผัดต่ออีกเล็กน้อย แหนมผัดไข่เป็นเมนูง่ายๆสามารถทำทานเองได้ที่บ้านเครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ